ก่อนที่จะอวยพรให้กับพวกเรา ก็อยากฝากพวกเราที่ เป็นผู้ที่มีบุญช่วงนี้ ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ขอให้พวกเรามัน สร้างบุญ โดยเฉพาะการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ปีหน้าถ้าใครนะมันสร้างบุญสร้างบารมีสะสมต้นทุนบุญ สิ่งที่พวกเราน่าควรทำมาก อันดับหนึ่งเลย ถ้าอำนวยความสะดวกทำให้เราทำอะไรง่ายสะดวก อันดับสองนะแสงสว่าง จะเป็นน้ำมันก็ดีหลอดไฟ ของอาจารย์ทำทุกปีอยู่แล้ว ธาตุพนมเป็นเจ้าภาพรับเปลี่ยนไฟหลอดไฟทั่วองค์พระธาตุพนมทั้งหมด เงินที่เราไปทำบุญวันนั้นจะทำหลอดไฟทั้งหมดเลย ทั้งปี หมดปีเลยนะ เงินนั้นจะไปอยู่ตรงนั้นหลอดไฟขาดไฟช็อต ฟ้าผ่า หลอดไฟตรงไหนไม่ดีเปลี่ยนทั้งทั้งหมดปีเลย นี่ความสว่างที่อาจารย์ทำมา ปีนี้ก็เหมือนกัน จะเน้นอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งความไว ค่าอำนวยความสะดวกแล้วก็หลอดไฟ มันเป็นโอกาสทองช่องทางที่เราจะดี มันจะได้เปิดโอกาสการทำมาหากิน ค้าขาย เราจะได้เห็นการค้าขายที่เจริญรุ่งเรือง ขออวยพรให้กับลูกศิษย์ทุกคน ให้พลิกชีวิต ร้ายกลายเป็นดีดีให้ดีมากๆให้เกิดความสมหวัง ทุกคนแม้นว่าใครปรารถนาเรื่องอะไรเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องโชค สุดท้าย ขอให้ทุกคนนั้นพบแต่ความสุข มีครอบครัวอันสมบูรณ์ การทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองขอมอบให้ทุกคนจนเป็นเศรษฐีในชาตินี้ด้วยด้วยกันทุกๆคนเธอ อ้าวให้เป็นเศรษฐีทุกคน ให้ให้มีโชคปีนี้แหละ ให้มีอาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง ให้สมหวังทุกคน อนุโมทนา